ทางหน้าของฮาราบี้นี่เลือดเดือดขึ้นมาอีกเลยนะครับ ตอนนี้รัวซ้ายรัวขวาโอ้แต่ว่าสมาธิของไข่มุกขาวยอดเยี่ยมครับปักศอกซ้ายไปอีกต้องระวังหมัดของฮาราบี้ด้วยนะครับ
โอ้วางแผนมาแบบนี้เลยครับไข่มุกขาวครับมีลูกต่อยท้องมีศอกคอยดักจังหวะเข้าไว้ครับวันนี้เฮี้ยนเหลือเกินคู่แรกที่เตะก้านคอน็อกครับคู่นี้ ถึงเลือดแล้วครับ มีศอกคอยดักอีกเอาไว้อีกแล้วครับไข่มุกขาวครับ
ครับไข่มุกขาวต้องไต่หลุดครับต้องระวังหมัดขวาด้วยครับ หมุนออกมาครับไข่มุกขาว โอ้เน้นหมัดนะครับ
พี่บอมเมื่อสักครู่ตอนเปิดตัวพอถึงนักชกไทยประกาศออกมาว่านักมวยคนนี้จากประเทศไทยเราขนลุกขนพองเหมือนกันนะถึงความภาคภูมิใจครับและก็ความภาคภูมิใจต่อไปพี่บอมอย่าลืมนะว่าอนาคตอันใกล้ครับเราลุ้นไปพร้อมๆกันที่จะให้มวยไทยนี่พี่บอมบรรจุอยู่ในโอลิมปิกเกมนะครับมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของเรา
ก็
แต่จุดเริ่มต้นจะมาจากตรงนี้นะ
ก็ ครับ ก็ถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายนะครับของคณะทำงานของ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและก็ของกกท.ด้วยนะครับที่จะผลักดันให้มวยไทยเนี่ยเข้าไปสู่ในโอลิมปิก
แล้วงานนี้นะครับขอบพระคุณด้วยนะครับหัวเรือใหญ่หัวเรือหลักหน่วยงานที่ทำให้เกิดขึ้นนะครับสำหรับรายการมวยไทย Soft Power Festival 2024 ครับเป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับโดยได้รับความร่วมมือนะครับจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติหรือว่าอิฟมาและสถานที่แห่งนี้ไอคอนสยามครับคู่นี้พี่บอมไม่ธรรมดาทั้งคู่นะ
นักมวยเลบานอนนะครับน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับโอมาฮาลาบีหรือว่าโอมาเอลฮาลาบีนะครับนักมวยจากเลบานอนส่วนนักมวยมุมน้ำเงินนะครับไข่มุกขาววันของโอม MBK ในพิกัด 57 กิโลกรัมนะครับ กรรมการผู้ห้ามนี่เป็น ชาวฟิลิปปินส์นะครับ
โอมาฮาลาบี้รายนี้นี่โอ้ผมเชื่อว่าแฟนหมัดแฟนมวยนี่จำได้ดีเลยครับเคยชนะสุดยอดนักมวยไทยอย่างคมเพชรแฟร์เท็กมาแล้วด้วยนะครับ
ยกที่หนึ่ง Round one.
ส่วนนักชกมุมน้ำเงินครับไข่มุกขาววันของโอม MBK ครับลูกศิษย์ของคุณโอม MBK นนทกร นนทหิรัญโชติครับก็เป็นอีกหนึ่งท่านเลยครับคุณโอม MBK ครับ ชื่นชอบเรื่องของโอ้โหมวยไทยนี่แหม เรียกได้ว่าชนิดเข้าเลือดนะครับ เข้าเส้นเลือดนะครับให้การสนับสนุนนักมวยในค่ายทีเด็ด 99 ครับรวมไปถึงเพชร40,000แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นะครับปีหน้านี่จะสร้างเวทีมวยเพื่อให้โอกาสน้องๆเยาวชนไทยด้วยครับหมัด 1-2 ครับจิ้มลำตัวไข่มุกขาวไข่มุกขาวเองก็เคยไปคว้าเหรียญทอง muaythai สมัครเล่นชิงแชมป์โลกมาแล้วด้วยนะครับ
โอ้วันนี้เอาของมีคมมาด้วยนะครับไข่มุกขาวครับเดี๋ยวฟันไปฟันมานี่เดี๋ยวมีแตกแน่ โอมาฮาลาบี้ก็เดินเข้ามาครับไม่มีกลัวอยู่แล้วครับต่อย มีอัปเปอร์คัตครับ หมัดน่ากลัวนะครับไข่มุกขาวนี่จะเตะเพลินต่อยเพลินครับดูแล้วมั่นใจ ในขณะที่ฮาลาบี้เดินมาครับโอ้โหเจอแข้งซ้ายแย็บซ้ายโอ้โหนี่ basic มวยสากลนี่แน่นปึกครับ เตะล่างครับต่อยบนยังไม่โดนยังคาเป้าไม่เจอ โอ้แตกแล้วครับคุณเอกครับว่าแล้วครับถูไปไถมามีเลือดเลยครับโอมาฮาลาบี้เอ้าเจอศอกปักเข้าไปอีก โอ้ยิ่งไปทำให้ทางหน้าของฮาลาบี้นี่เลือดเดือดขึ้นมาอีกเลยนะครับ ตอนนี้รัวซ้ายรัวขวาโอ้แต่ว่าสมาธิของไข่มุกขาวยอดเยี่ยมครับปักศอกซ้ายไปอีกต้องระวังหมัดของฮาลาบี้ด้วยนะครับ
โอ้วางแผนมาแบบนี้เลยครับไข่มุกขาวครับมีลูกต่อยท้องมีศอกคอยดักจังหวะเข้าไว้ครับวันนี้เฮี้ยนเหลือเกินคู่แรกที่เตะก้านคอน็อกครับคู่นี้ ถึงเลือดแล้วครับ มีศอกคอยดักเอาไว้อีกแล้วครับไข่มุกขาวครับ โอ้ด้านล่างครับพี่วิทยาเพชร40,000ครับคุณโอม MBK ครับที่มุมน้ำเงิน สั่งการเชียร์กันใหญ่เลยครับหมัด 1-2 เขาต่อยลำตัวเรามาครับ เราก็เลือกออกครับรอดักจังหวะออกซ้ายทีขวาทีครับ ไม่เป็นเป้านิ่งรอจังหวะออกเนื้อออกเน้นๆแบบแม่นๆครับ
โอ้ดูแล้วสบายๆครับไข่มุกขาวไต่ซ้ายหลุดไปครับฮาลาบี้เข้าไปพยายามจะต่อยลำตัวยังไม่โดนครับเจอแข้งซ้ายของไข่มุกขาว โอ้โหยิ่งเลือดออกแกยิ่งเดินหนักครับมีศอกขวา วงในนี่ไม่มีกลัวครับไข่มุกขาวกรรมการแยกออกมาก่อน โอ้ตอนนี้ที่มุมก็ลุ้นกันหนักเลยครับไข่มุกขาวครับเตะขวาเนียนๆเตะขวามาอีกแล้วครับอ้าวทนได้ทนไปครับฮาลาบี้ทนได้ทนไปครับเดินมาให้เตะอีกแล้วครับแข้งขวา
โอ้สามแข้งแล้วนะครับลูกเตะกินเปล่าครับแข้งขวาของไข่มุกขาวครับ เล่นเกมฉาบฉวยตีหัวเข้าบ้านเลยครับไม่ปะทะซึ่งหน้าค่อยๆเก็บค่อยๆกินครับส่วนฮาราบี้ก็พยายามเนี่ยครับเดินเกมเบียดเข้าไปครับ เจาะทะลุหรือเปล่าครับเจาะแนวรับของไข่มุกขาวทะลุหรือเปล่าหมัด1 2 3 4ครับอ้าวโดนเหมือนกันครับมีโดนเหมือนกันครับยกแรกผ่านพ้นครับ
หมดยกที่หนึ่ง
End of round one.
ไข่มุกขาวครับ ต้องเน้นเลยครับโอมาฮาลาบี้เพราะเดินเข้ามานี่ก็โดนจังหวะสองของ มุกขาวอยู่ตลอด เป็นหมัดซ้ายหน้าครับไข่มุกขาวเตะหลุดครับต้องระวังหมัดขวาด้วยครับ โอ้โหเสียวจริงๆครับแกเหวี่ยงแต่ละทีมาแล้วครับโอ้มาเป็นพายุทอร์นาโด โอ้โดนฮุกซ้ายครับหมุนออกมาครับไข่มุกขาว โอ้เน้นหมัดนะครับ
แน่นอนครับไข่มุกขาวเองก็ยังไม่ประมาทเลยครับ นี่ครับแข้งขวาครับ เตะขวาอีกแล้วครับเตะขวาอีกแล้วครับโอ้โหเอาเลยครับ งดงามเหลือเกินครับแข้งขวาไข่มุกขาวครับ ในก็ชิงจับชิงขึ้นคอมีเด้งมีตีครับ ส่วนฮาราบี้ก็พยายามเนี่ยครับ กระชับพื้นที่กดดันเราต่อเนื่องครับ หมัด 1-2สายตาดีครับหลบได้ขวาครับ มีศอกคอยดักเอาไว้ครับซ้ายหน้าของไข่มุกขาว แล้วก็หมวกกันน็อกที่สวมแน่นเลยนะครับ เพราะว่าหมัดของเขานี่ก็ไว้ใจไม่ได้ครับซ้ายต่อยลำตัวเรามาครับ
โอ้แกเคาะไปเรื่อยเลยครับทั้งซ้ายลำตัวซ้ายหน้าโดนหมัดขวาแล้วครับไข่มุกขาวเรายิ่งเดินแรงครับหมัดขวาเน้น ต่อยขวาแล้วครับโอ้แข้งซ้ายก็ยังทำงานนะครับไข่มุกขาวครับ แหมศอกหายไปไหนครับยกนี้ศอกหายไปไหนไข่มุกขาว โอ้ลุยแรงครับมีครับศอกขวาโอ้เผลอไผเข้ามานี่มีสิทธิ์ร่วงเลยครับ ศอกของไข่มุกขาวนี่ก็งัดแรงนะครับและแถมยังคมอีกด้วย เข้ามาต่อยฮุกซ้าย นี่พยายามเดินตัดเวทีไม่ให้ไข่มุกขาวมีช่องว่างครับแต่ว่ายังพลิ้วครับไข่มุกขาว โดยอาศัยแข้งขวาครับไปตามเสียงเชียร์ครับตามพี่เลี้ยงบอกหมุนออกมาง่ายๆครับลูกนี้ โอ้โหขยับเข้าไปโดนซ้ายอีกแล้ว ดูเหมือนว่าจะเริ่มจับทางจับจังหวะได้แล้วครับไข่มุกขาวไอ้ฮาราบี้เดินมาครับมีแรงก็เดินเข้ามา เจอแข้งซ้าย โอ้โหเข้ามาครับ แข้งนี้มันยาวกว่าหมัดนะครับ โอ้ฮาราบี้เดินต่อยซ้ายยังไม่โดนครับอ้าวฮุกซ้ายครับ โอ้โหเล่นเอากองเชียร์นี่เสียวไปเหมือนกัน โอ้ยแลกด้วยหมัดขวา โอ้ตอนนี้ครับตอนมาอยู่หน้าบ้านตัวเองแล้วครับฮาราบี้ครับหมดยกที่สอง
หมดยกที่สอง
End of round two.
ก็ยังเป็นของไข่มุกขาววันของโอม MBK นะครับ ก็ตอนนี้นำอยู่แล้ว2แต้มนะครับ 20-18 เพราะฉะนั้นประตูเดียวของโอมาฮาราบี้นี่แหละครับอย่างที่เห็นเลยครับต้องเดินต่อยน็อกครับแต่ว่าไข่มุกขาวก็รู้ครับรัดในไว้ โอ้อาชีพของชอบของไข่มุกขาวอยู่แล้วครับ อยู่ห่างก็มีซ้ายหน้าครับคอยเตะกัน อ้าวมีผิดจังหวะเล็กน้อยครับฮุกซ้ายไม่โดนครับฮาลาบี้ต่อยลำตัว ไข่มุกขาวต้องบล็อกดีๆคอยโต้ดีๆครับ ขยับไป ต่อยซ้ายเข้าหน้าโอ้โหกระโดดเข่าลอย การจะโชว์ของดีครับมีศอกกลับอีกต่างหาก แกก็เดินเข้าใส่จริงๆครับฮาลาบี้ เดินเข้ามาแบบนี้จะเข้าทางของไข่มุกขาวไหมครับเตะซ้าย โอ้แต่โดนเข้าไปที่ตอนนี้น่าจะตัวชาหมดแล้วครับฮาลาบี้ครับเข้ามาประกบวงในโอ้ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อน ตอนนี้เลือดของโอมาฮาลาบี้แผลแตกนี่ไม่มีเลยนะครับเพราะว่าไข่มุกขาวนี่ไม่ได้มีการฟันซ้ำใดๆออกมาเล่นจังหวะฝีมือครับมีงัดศอกอีกแล้วครับแหมพอทักหน่อยโชว์เลยครับแทงเข่าซ้าย ได้แล้วก็วนออกไปครับไม่ต้องการปะทะแล้ว โอ้โหแกก็ทนจริงๆครับฮาลาบี้โดนเข้าไปแต่ละขนาด แหมมีเสียหลักเล็กน้อย ตอนนี้ฮาลาบี้ไม่มีรอยยิ้มเลยครับที่มุมปากเดินหน้าเข้าจ้วงเดินหน้าเข้าใส่อย่างเดียว เลือดกำเดานี้เริ่มจะไหลทะลักมาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหตอนนี้ไข่มุกขาวนี่สเต็ปพลิ้วจริงๆขวายันไว้ครับไม่ถึงเตะซ้ายอัดเข้าไป พอได้แล้วก็จะกอดนะครับมีจังหวะแกก็ปลิ้นออกมา
ก็เห็นหมดแล้วครับไข่มุกขาวครับ แต่ก็ยังไม่ประมาทครับ พยายามหมุนออกฉากออกไม่ให้หลังติดเชือกครับ ผลักไปก่อนครับ ประมาทไม่ได้ครับหมัดกับศอกของฮาราบี้ ก่อนขึ้นชกนี่ยังแหมได้มีการพูดคุยกับคุณโอม MBK เลยนะครับว่าวันเกรงใน ความสามารถของ ฮาราบี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเคยชนะ นักชกไทยชื่อดังมาแล้วครับก่อนหน้านี้ครับ ไฟนี้ก็วางเกมมาชกแบบละเอียดเลยครับ ทีมงานของไข่มุกขาวครับ อ้าวนี่ครับ ก็มีจังหวะศอกกลับแล้วก็แหมกระโดดเข่าลอยด้วยครับไข่มุกขาวครับ ออกอาวุธให้
หมดยกสุดท้าย
แฟนๆที่ติดตามได้เห็นแล้วครับทั้งลูกศอกกลับสีดำทั้งแผ่นดินเลยโยนเข่าครับหมดยกสุดท้ายครับ
The winner is blue.
ไข่มุกขาววันของโอม from Thailand.
ครับและในโอกาสนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญ